สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น้องทิพย์ดีใจมากนะคะ วันนี้น้องทิพย์จะไปเอาของนะคะ พี่ๆแฟนคลับที่ส่งของมาให้น้องทิพย์นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ คือพี่เขาไม่บอกเลยว่าเป็นอะไรนะคะ ก็ดีใจตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปด้วยนะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะเราจะเรียกว่าเป็นกล่องสุ่มก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเราข้างในเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนาะ พี่เขาบอกว่าส่งของมาให้แล้ว แต่ว่ารอลุ้นเอาเองนะคะ แต่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วมาถึงตั้งแต่เขามาถึงมืดเกินไปแล้วโทรมาบอกว่ามาถึงของมาถึงแล้วเนาะ แต่ว่าน้องทิพย์ก็มืดเกินไปน้องทิพย์ก็เลยไม่ได้ไปเอานะคะ แล้วก็ทีนี้น้องทิพย์ก็เลยจะไปเอาของนะคะ แล้วก็เฮ้ยตื่นเต้นว่ากล่องสุ่มนั้นจะมีอะไรบ้างนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปเอาที่ท่ารถแป๊ดนิววินนะคะ ที่เขาส่งของมาให้นะคะ แล้วก็จะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเราลุ้นกันเองนะคะ พี่ๆทุกคนก็ลุ้นตามน้องทิพย์ไปด้วยนะคะ น้องทิพย์ก็ลุ้นตื่นเต้นมากว่าจะเป็นของอะไรบ้างนะคะ มันน่าจะเป็นกล่องสุ่มก็ยังไม่รู้ว่าขนาดกล่องขนาดไหน ยังไม่รู้ว่ามันเป็นกล่องอะไร ยังไม่รู้เลยสักอย่างนะคะ พี่เขาแค่บอกเตือนมาแบบเฉยๆว่าส่งของไปแล้วนะ แต่ก็ไปลุ้นเอาเองนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเองนะคะ นี่นะคะทุกคน น้องทิพย์จะมาเอาของนะคะ อันนี้เป็นที่ท่ารถนะคะ คือท่ารถเขาก็จะรับคนหรือรับนี่อยู่มั้งคะ เดี๋ยวเราไปเอาของกัน อันนี้คือ อ๋อ ไม่มีคนนะคะ ไม่มีคนไป เดี๋ยวเราจะมาเอาของกัน ตอนนี้ส่วนมากเขาก็จะฝากของกันนะคะ คือไม่มีคนไปนะคะ แต่ก็รับคนรับของบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ อาจจะไม่มีคนเยอะนะคะ อันนี้ฝากไปทางท่าขี้เหล็กได้ ท่าขี้เหล็กฝากมาที่ทางเชียงตุงได้นะคะ พี่ซีราอยู่ละ
85
นางติด
85 ဖုန်းဆက်ထားသေးတယ်မ
องศาพี่ มันเนี่ย
ကိုယ်ရရင်
အဲ့တော့ Android လား
ပြပဲအဲ့မှာ
มา แล้วก็ต้องเชนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็ของมา อาจจะยังไม่ได้จ่ายนะคะน้องทิพย์ก็จะจ่ายของประมาณสัก 1,000 จัดนะคะ20 บาท ค่ะเนาะ
ဒါကရှင်းပြီးသား
ซิมบิดาอ๋อจิสกันเนาะ นี่ของถึงแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปสุ่มดูนะคะว่าเป็นอะไรกันนะคะ <laughs> มาเมื่อวาน ได้ของแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับไปสุ่มของกันนะคะว่าข้างในเป็นอะไรบ้างนะ ตอนนี้เป็นอันนี้เป็นท่ารถแป๊บหนึ่งขึ้นนะคะน้องทิพย์ไม่เคยมา น้องทิพย์ไม่เคยมาขึ้นเลยนะคะอันนี้ท่ารถแบบนี้ เดี๋ยวเราไปสุ่มของกันดีกว่านะคะพี่ทุกคน นี่นะคะพี่ทุกคนหลังจาก น้องทิพย์ไปเอาของมานะคะแล้วก็ได้ยินน้องเขาว่าเขาจะมาเสริมสวยนะคะเรามาแวะดูน้องเขานิดนึงนะคะร้านเสริมสวยของเชียงตุงเรานะคะก็ ที่น้องเขา ยอดฮิตฮิตนิยมที่จะมาแต่งหน้ากันก็ตรงไหนก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่เอาของมาแล้ว เข้าไปทักทายน้องเขาดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของมันก็ทางดีเหรอ นั่นคือนั่งเอง ค่ะก็ น้องของบอมาทำอะไรอะ
กระเตียนกันเรียกอะไรนะ
ของบอมาทำผมเหรอ
ไม่ทำมาส่งน้องไปที่
มาส่งน้องเหมือนเงินทำผมใช่ไหม เหมือนเงินจะทำผมอะไรคะ
ผมงอ
ผมงอ
งอมาก
เขาเรียกว่าทำผมหยิกนะคะทำผมหยิกทำผม สวยๆนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะแต่งตัวไปไหนก็ไม่รู้นะคะช่วงนี้ก็ไม่มีงานอะไรเลยนะคะก็
ไหน
แล้วแต่น้องเขาจะมาทำบุญนะคะ อ๋อ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นร้านที่เขาแบบว่า ถ้าจะแต่งงานอะไรประมาณนี้เนาะมาเช่าชุดตรงนี้ได้ แล้วก็แต่งหน้าแต่งตาตรงนี้ได้นะคะ นี่ชุดก็เยอะแยะ ชุดตรงนี้อาจจะเป็นชุดแบบมาใหม่ๆแบบเนี้ย ไม่ตกรุ่นนะคะ ก็สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ ทั้งชุดเจ้าบ่าวทั้งชุดเจ้าสาวก็เช่าตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็นี่เจ้าของก็ ปี้เขาก็เห็นตีไทยมาเนาะ ไอ้เจ้าของก็ไปเรียนที่ไทยมาเลยนะคะ
น้ำฟ้ากรว่ะเนี่ยหวานหรอน้ำฟ้ากรเนาะอาจารย์
ก็ อ๋อ อันนี้ใช่ไหม <laughs> ก็นี่เขาก็จบทางไทยมาเนาะ ถ้าจบทางไทยมาก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ถือว่าเป็น ร้านที่แบบมีคุณภาพดีมากเลยนะคะ คือแบบวันนี้เจ้าของร้านไม่ได้แต่งหน้านะคะ ก็เลยไม่ได้ ให้เราถ่ายหน้าเนาะ แล้วก็แค่ถ่ายร้านเฉยๆนะคะ ทำคิ้วก็มีนะคะ ที่สักคิ้วแบบเนี้ย สักหลายมิติ 5 มิติ 4 มิติแบบเนี้ยก็มีนะคะ ที่นี่ก็สักได้นะคะ นี่เราก็อาจจะมาอยู่กับน้องเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าแวะมาเยี่ยมทักทายกันนิดนึงนะคะ เห็นว่าน้องเขาเข้ามาใน เวียงมาเสริมสวยนะคะ แล้วก็อยากจะมาเจอร้านเสริมสวย อยากจะมาดูร้านเสริมสวยว่าเป็นยังไงในเชียงตุงเรานะคะ ก็เราก็เลยแวะมาแป๊บนึงนะคะ อ๋อค่ะ <laughs> ค่ะ น้องทิพย์กลับมาแล้วนะคะ นี่ก็ได้ไปหาน้องเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นทางผ่านเนาะ ก็ได้เจอเขานิดนึง เนี่ยน้องทิพย์ก็กลับมาถึงบ้านก็เลยไม่รอช้าเลย ก็จะมาแกะกล่องให้ดูนะคะ ข้างในมันเป็นอะไรบ้างนะคะ เพราะว่ามันคือกล่องสุ่มนะคะ น้องทิพย์ก็ไม่รู้จริงๆว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะคะ เดี๋ยวทุกคนเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องกัน <laughs> น้องทิพย์ก็ดีใจนะคะ แต่ว่า ตรงนี้คือเป็นอะไรบ้างก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอะไรบ้างนะคะ โอ้ค่ะ โอเคค่ะพี่ทุกคน คือ เชียงตุงนะคะ ถ้าหากจะส่งของมาจากเชียงตุงนะคะ ก็คือ ส่งมาทางเฟซหนึ่งเฟซนั้นชื่ออะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวน้องที่จะแคปแล้วก็ติดไว้ที่ ในนี้นะคะ ก็คือเฟซนั้นนะคะ ที่น้องทิพย์ให้พี่เขาส่งมาให้นะคะ ก็ไวเหมือนกันนะคะ คือส่งมาแค่เมื่อวานนะคะ ก็มาถึงวันนี้เลยนะคะ ก็คือ ทาง ส่งมาทางน่าจะไปรษณีย์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ก็ส่งมาทางนั้น แล้วก็เขาก็เป็น น่าจะเป็นบริษัทหนึ่งแหละ แล้วก็ส่งจาก ข้ามด่านมา เขาก็จะเอาข้ามด่านมา ด่านหนึ่งนะคะ ส่งมาทางฝั่งพม่าเรานะคะ คือ เขาส่งมานี่เขาก็จะ ส่งมาทางเนี่ยท่ารถนะคะท่ารถต่างๆอ่ะมีท่ารถสามลาวท่ารถโซเยกันท่ารถเต้นนิวินแล้วก็ท่ารถช่วยเมียวต่อนะคะก็แล้วแต่ที่เขาจะส่งมาทางท่ารถนะคะแล้วก็เขาก็จะฝากของมาเขาก็จะมีเหมือนบริษัทสองมันจะมีทางแม่สายแล้วก็ทางท่าขี้เหล็กนะคะก็จะมีประมาณนี้เนาะแกะกล่องดูนะคะว่าข้างในเป็นอะไรนะคะมันเป็นกล่องสุ่มนะคะพี่เขาก็ไม่บอกนะคะคือเขาพี่เขาติดต่อน้องทิพย์มาก็คือ เขาจะส่งของมาให้น้องทิพย์น้องทิพย์ถามว่าเป็นของอะไรแบบนี้เขาก็บอกว่า ให้ไปลุ้นเอาเองนะคะก็มันก็เป็นความสนุกเนาะความสนุกด้วยแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะคะจะเป็นอะไรโอ้เห็นแล้ว อันนี้นี่เอง นี่พี่ทุกคน มันเป็นสิ่งของที่จำเป็นนะคะแล้วก็ ที่แบบ ทุกคน น้องทิพย์ก็เคยเปิดไปครั้งหนึ่งนะคะคือมันใช้ไม่ได้นะคะ มันใช้ไม่ได้แต่ว่าพี่เขาก็เห็นใจน้องทิพย์นะคะก็เลย ถามมาว่าอยากมันเป็นยังไงบ้างก็เลยแบบนี่น่าจะ คือ พี่เขาไม่อยากออกสื่อนะคะ ก็จะมีชื่ออยู่นะจะมีชื่ออยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เบอร์โทรของพี่เขาแล้วก็ นี่มันเป็นโดรน มันเป็นโดรนนะคะโดรนอันนี้คือน่าจะใช้ได้แต่เพราะว่าพี่เขาส่งมาทางนู้นแล้วก็พี่เขาก็เป็นคนที่เคยแบบเล่นโดรนแล้วก็มีโดรนอยู่เนาะก็อาจจะใช้ได้นะคะ <laughs> น้องทิพย์ได้โดรนแล้วนะคะแล้วก็มีหลายๆคนนะคะที่ถามน้องทิพย์มาว่า ทางเชียงตุง มีกฎหมายไหมที่แบบว่าเรามีโดรนในมือเนาะ ก็อาจจะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปถ่ายที่แบบผิดกฎหมายนะคะคือถ้าเป็นในเวียงเราก็อาจจะขอ เขาเรียกว่าอะไรขอ เอกสารนะคะแต่ว่าน้องทิพย์เอามานี่เพราะจะถ่ายใน ข้างนอกเมืองนะคะในข้างนอกเมืองก็มันก็มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะอันนี้น้องทิพย์ก็ต้องไปถามทางการอีกทีนึงนะคะว่าโดรนนี้มันต้องใช้ ใบอนุญาตไหมนะคะ ก็ถ้าหากว่าบินในนอกนี้ก็อาจจะไม่ต้องใช้นะคะบินในนอกเมืองนะคะไม่ต้องใช้นะคะถ้าบินในเมืองก็อาจจะต้องใช้นะคะ ก็นี่มาดูกัน อันนี้เป็นโดรนมาอีกแบบนึงนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะฝึกแล้วก็จะ โอ้โห มันมีประกอบด้วยนะคะ น้องทิพย์จะประกอบเป็นไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้ยี่ห้อนี้น้องทิพย์เคยได้ดูจาก YouTube อยู่นะคะ ดูจาก YouTube อยู่แล้วก็ ตัวนี้ มันทำไมมันอยู่ข้างในแบบแน่นมากเลย มันแน่นอะ มันต้องแกะออก โอ้ย ดีใจมากเลยอะ นี่แบต อันเก่าของน้องทิพย์นะคะ แบตมันก็แค่ประมาณ 300 กว่าเนาะ อันนี้คือ 2,800 เหรอ 20,000 เหรอ 20,000 กว่าเลยนะคะ นี่นะคะ โดรนที่แบบที่เขาส่งมาให้น้องทิพย์นะคะ น้องทิพย์ก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่แบบพี่เขาส่งของมาให้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็คือเป็นโดรนนี่เองนะคะ น้องทิพย์จะได้บินโดรนแล้วนะคะ ดูอุปกรณ์อะไรก็มันแบบครบทุกอย่างนะคะ ก็มีอันนี้ด้วย ก็อันนี้ก็มาจากจีนเหมือนกันนะคะ มาจากจีน แถมมาให้น้องทิพย์2ตัวเลยนะคะ เฮ้ยตกหมดเลย นี่ ขอน้องทิพย์ลองดูแป๊บนึงนะคะ มาบินได้ไหม น้องทิพย์ก็เคยฝึกนะเคยดูใน YouTube แล้วก็ฝึกดู YouTube มาตั้งนานแล้วนะคะเพราะว่าอันเก่าเนาะน้องทิพย์ใช้อยู่ก็เลยมันใช้ไม่ได้น้องทิพย์ก็ฝึกอยู่นะคะก็อาจจะ พอเป็นอยู่บ้าง นี่ ใส่ไปแล้วแต่ว่าน้องทิพย์ยังไม่ติดกล้องนะคะเดี๋ยวเรา มาลองดูกัน แล้วก็ใส่แบตอันนี้ เฮ้ยมันต้องมี3ลูกอะ ไปในลูกหนึ่งอ๋ออยู่ตรงนี้ โอ้ติดเลยอะ ออนไหมอะ นี่คือ มีออนอยู่ กดตรงนี้ นี่นะคะพี่ทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกัน มันไม่ติดโอ้บินแล้วบินแล้วบินแล้ว โอ้ เจ๋งอ่ะ โอ้ยเจ๋ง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  โอ้
ให้เขาเรียนอ่ะ
นี่เราเวียนว่ะ
ให้เขาเรียน
มักเก้าอย่ามักเก้า นี่นะคะพี่ๆทุกคนเดี๋ยวน้องทิพย์จะบินให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงกาตั้งหนาไว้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  อย่ามาเก้าเตอ ฮะ เดี๋ยวจะบินขึ้นให้ โอ้ย ไปนู่นละ โอ้
โอ้
ตกมาเลย
เตา ก้อยอ่ะ
เออ ไปแค่ไหนครับผม
นี่นะคะน้องทิพย์ก็คือ เชื่อมต่อได้แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ใส่กล้องนะคะ คือ ยังเพิ่งทำอันนี้อยู่นะคะ ก็ ไว้ให้น้องทิพย์ไปฝึกก่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องทิพย์เพิ่งแบบยังไม่ได้ฝึกแต่ว่าดูคลิปมาแบบพอสมควรอยู่แต่ว่ามันฝึกไม่ได้แหละแต่ว่ามันติดอยู่นะคะ ติด ดีกว่าอันเก่านะคะ คืออันเก่าคือแบบมันติดติดดับดับอะเหมือนแบตมันจะเสื่อมนะคะ อันนี้คือติดเลยนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะ ลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ มันก็ติดอยู่นะคะ แต่ถ้าให้บินก็บินได้อยู่แต่ว่ายังบังคับ ซ้ายขวายังไม่เป็นนะคะ เพราะว่า ยังไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าอะไรยังแค่ดูคลิปเฉยๆนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ ลงมือทำนะคะ เพิ่งมาเปิดกล่องแล้วก็ดูนะคะ ก็เดี๋ยวไว้ให้น้องทิพย์ หัดนะคะ หัดบินขึ้นไปว่าซ้ายขวานะคะ เพราะว่าที่บ้านน้องทิพย์มันก็จะแคบๆหน่อยนะคะ น้องทิพย์จะไปหัดบินที่ในนาเลยนะคะ เดี๋ยว รอติดตามไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ว่าน้องทิพย์จะไปหัดบินที่ในนาได้ยังไงนะคะ ได้ไหมหรือว่าจะเป็นยังไงนะคะ เมื่อกี้ก็บินกระเสกกระส่ายเนาะเพราะว่าอยู่ที่ในนี้เดี๋ยวมันก็จะ ล้มลุกคลุกคลานกันบ้างนะคะ โอเค ก็คือว่ามันติดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวน้องทิพย์ก็จะ ไปดูคลิปแล้วก็หัดฝึกทำอีกนิดนึงนะคะ นี่ คืออันเก่าของน้องทิพย์อะมันจะไม่ได้ขนาดนี้นะคะ มันจะไม่ปั่นขนาดนี้นะคะ อันนี้คือเราก็ต้องไปชาร์จแบตไว้ก่อนนะคะ ชาร์จแบตแล้วก็เดี๋ยวไว้รออีกคลิปหนึ่งว่าน้องทิพย์จะหัดบินโดรนได้ไหมนะคะ ก็ ค่ะก็น้องทิพย์ก็ขอขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่พี่ FC ใจดีนะคะ ที่ส่งโดรนมาให้น้องทิพย์นะคะ คือได้ใช้แล้วนะคะ คืออันเก่าน้องทิพย์ก็ยังจะใช้อยู่นะคะ ถ้าแบบนี้ใช้ได้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ส่งของส่งอะไรมาให้น้องทิพย์นะคะ น้องทิพย์ดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพี่ๆทุกคนที่แบบเอ็นดูแล้วก็ส่งของส่งนู่นนี่นั่นมาให้น้องทิพย์ก็น้องทิพย์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ส่งของมาให้น้องทิพย์นะคะ นี่น้องทิพย์จะไปฝึกบินโดรนก่อนนะคะ อันนี้คือแบบ ตื่นเต้นดีใจแบบเหมือนได้ของเล่นใหม่อ่ะดีใจมากเลยแบบ มัน ค่ะก็ บินกระเสบกระส่ายอยู่เนาะแต่ก็ยังไม่ได้ถนัดดีนะคะต้องไปดูคลิปแล้วก็ไปฝึกอีกทีนึงนะคะเพราะว่าตรงนี้มันฝึกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นที่แคบเนาะเพราะว่าเราเป็นมือใหม่ด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะไปฝึกให้เป็นแล้วก็พี่ๆทุกคนจะได้เห็นภาพมุมสูงสวยๆในหมู่บ้านน้องทิพย์แล้วก็ในทุ่งนาสวยๆนะคะก็เดี๋ยวไปฝึกก่อนนะคะก็ดีใจมากที่ได้โดรนมาใช้แล้วนะคะก็อยากใช้มานานแล้วนะคะก็ไม่รู้ว่าจะไปซื้อตรงไหนแล้วก็ ไม่น่าพี่เด็กพี่เน็ก นะคะก็ เดี๋ยวน้องทิพย์ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะก็เดี๋ยวจะไป เชื่อมต่ออันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรเชื่อมต่อกล้องแล้วก็ เชื่อมต่อ Wi-Fi กล้องแล้วก็เดี๋ยวจะไปฝึกดูคลิปให้เยอะกว่านี้แล้วก็จะฝึก ให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าน้องทิพย์จะทำเป็นไหมนะคะก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะขอบคุณ ไม่รู้ว่าคำขอบคุณนี้จะมีอะไรแบบดีกว่าคำขอบคุณนะคะน้องทิพย์ก็อยากจะเอาคำนั้นมาพูดเลยนะคะแต่ว่ามี ตอนนี้ยังมีแบบแค่คำขอบคุณอย่างเดียวนะคะคือขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบ เอ็นดูแล้วก็ส่งของมาให้น้องทิพย์นะคะดีใจดีใจจริงๆนะคะดีใจจนแบบทำตัวไม่ถูกแล้วก็ไปสุ่มเอาของแบบนี้ก็ดีใจมากเลยนะคะก็น้องทิพย์ก็ ฝากพี่ๆทุกคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขา เวียง